โอเค สวัสดีน้องๆ เด็กๆ และผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ Magic Stick คทาวิเศษเจ้าหญิงลินลิน มีมาให้ทั้งหมด 3 แบบนะครับ แบบดวงจันทร์เต็ม ดวงจันทร์เสี้ยว แล้วก็หัวใจนะ ใช้แบตเตอรี่ 3A 1 ก้อน มีคำอธิบายและที่อยู่ชื่อผู้ผลิตด้วย และเป็นภาษาไทย ก็น่าจะเป็นของไทยทำนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบแรกนะครับ เป็นแบบคทาจันทร์เต็มนะ ถึงบอกว่าเป็นคทาวิเศษเจ้าหญิงลินลินแล้วก็เถอะนะ แต่ผมดูแล้วมันเหมือนคทาคลื่นมนตราจันทราการ์ตูนอนิเมะโชโจสาวน้อย แปลงร่างสู้กันนะคือเรื่องหนึ่ง รู้สึกว่าจะเป็นเซเลอร์มูนนะ ถ้าจำไม่ผิด แบตเตอรี่ 3A นะครับก้อนเดียวนะ คือถ้าใส่เข้าไปเสียงติดแสดงว่าใช้งานได้แล้ว น็อตนี้ก็ต้องขันกลับเข้าไปนะครับแล้วไม่งั้นฝามันจะหลุดตลอดนะ ต้องขันด้วย ได้แล้ว ครับ ตรงสวิตช์ก็อยู่ตรงนี้นะ ตรงรูปหัวใจเล็กๆนะครับ มีแสงสีไฟมาให้ด้วยนะ แต่ว่าเสียงเบาลงไปสักนิดนึงนะเพราะว่าใช้แบตเตอรี่ก้อนเดียวเอง ก็ต้องเล่นในที่มืดๆหน่อยนะครับ แล้วมันถึงจะเห็นแสงไฟอยู่นะ รู้สึกว่าเสียงจะมีมาให้เราประมาณ 3-4 เสียงนะ ก็สลับกันมา มาดูแบบที่2กันบ้าง แบบที่2นี้ก็จะเป็นคทาจันเซี่ยว คือแบตเตอรี่ก็จะใส่เหมือนกันนะครับนะใส่เหมือนกันหมดเลยนี่ไงครับ อันนี้ผมก็ใส่เตรียมมาก่อนแล้วนะ อันนี้เสียงดังดีนะ ก็เสียงดังกว่าตัวแรกสักนิดนึง รู้สึกว่าเสียงจะมีอยู่ประมาณ 3-4 เสียงนะ แสงสีไฟอ่อนสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าใช้แบตเตอรี่แค่ก้อนเดียวเอง หมอให้น้องๆนะ เด็กๆผู้หญิงนะครับ ไปเล่นกันได้นะ โชโจสาวน้อยแปลงร่างประมาณนี้แหละ อันนี้ก็จะเป็นแบบสุดท้ายนะครับ แบบ หัวใจ ขึ้นมนตราหัวใจอะไรประมาณนี้แหละนะ อันนี้ผมว่าน่าจะสวยสุดแล้วล่ะ แบตเตอรี่ก็ใส่เหมือนกันนะครับ ต้องขันน็อตด้วยนะ ไม่งั้นฝามันจะหลุด แบบสวยสุดแล้วก็จริงนะ แต่ว่าไฟมันออกมาได้แค่ตรงข้างหน้านี่เองนะครับ นี่ไง ไฟมันออกน้อยไปหน่อย วัสดุพลาสติกเบานะครับ ไม่หนักมาก เหมาะให้เด็กๆถือไปแปลงร่างเล่นกันได้นะ หาซื้อตามร้านขายของเล่นนะครับชุดนี้นะไปหาดูกันได้ มีมาให้3แบบ รู้สึกว่าจันเซียวนี่เสียงดังดีเสียงดังดีกว่าใครเลยนะ ถ้าเห็นหน้าปกแพ็กเกจแบบนี้เราก็ใช่เลยนะครับนี่ไง ใช่เลยนะไปหาดูกันได้นะครับ อ่ะ คลิปหน้าก็ กลับมาพบกันอีกใหม่นะครับ